ซีเลียอะด็กคม,มือหนิเข,ข้ามาขยาเถื่อนนี้เป็นหลายห้อยเถื่อนเถื่อนนี้มาแหละสิตั้องมุกตั้งใจไหมแหละกันสิเปลี่ยนแปลงก่อนมาเนี้ยโอ้ตาดละ่ะบริเปลี่ยนแปลงนะค่อยเลยปิดคนบกวดดีแล้วค่อยสิเปลี่ยนแปลงเสี่ยวตัวไหนวะแปลงเนี่ยนะจะเขาสิเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออด้รดีว,ดวะเสี่ยวสลิมหรือว่าสี่อวอย่างวะสลิมหรือว่าสิ ค่อยเอาเจ้าหอเกตอันนี้ดีกว่าคือสีดีอยู่มันสลิมมันบางๆเนาะเออบ้านนี้เราค่อยจะเปลี่ยนแปลงแล้วสบายดีท่านผู้ชมทุกคนวันนี้เราจะมากกตไก่ย่างอินเดียเนาะข้าเหียวไก่ย่างดันดูร,าานดดดรี ไก่ย่างดันดูรีนะี่นะไก่ที่เราใส้คือลีแล้วก็กัปจาปติแล้วก็เดีย๋ยวจะมาเบ่งนี่คือไก่ไก่ย่างดันดูรีที่เขาใส่มาซาลาแล้วก็ใส่นั้นนะแบบแฮมเพียงแล้วก็มีหัวหอมเป็นสไตล์อินเดีย,ยแล้วแจ้วันนี้ก็แบบเขาปั้นเขาปั้นผักหอมนะ มะข่าะปั่นมะหอามะปั่นจักอยังแน่นนะมะข่าพร้อมกับพริกพวกอันนั้นแน่ผสมกันหลายๆมันส,มส,มสม้มๆแล้วก็จัปตีนี่เดี๋ยวจะอจัปตีให้เบิง้งเอากะทงนั่นแน่จัปตีโอ้เหนียวขนาดนีนเข็ดน้องไม่ไหม มีเจคนเฟิรมเมื่อขาครับมัดซูบเขานี่ข้าวมือซ้ายจับจะปตีเนั่นแหละเขาห้ามมือซ้ายจับผมบอกเป็นอย่างเขาเอามือซ้ายล้างกี่เน นาบัตีอือหือช้าหยุ่มก็นี่ซื้อแต่พีนี่ใกล้แค่นี้แล้วก็จจำลงมาในเจลเจวนี่เจลเนาะ แล้วก็น้ำนี่เนื้อไก่ต้นต้นที่ไป่ตอนนี้พอละ พวกยำแรงแห่งสิฟินนี่คือซากศพไก,ก่ที่ได้สั่งเวยบูซายันไปเนาะเหลือแต่ซ้ำนี้แหละตอนนี้วันที่ห้าเดือนสิบปี2 0พันเ้ข้าวเหนียวเนาะทีปป่ปลูกไว้จุนาวัดลาวพุทธคยานานาศาสตร,ร,ร์ก็กำลัง จเจริญเติบใหญ่มาเขียวอุ้มทุ่มแต่ว่าทุ่งนาแถวนี้ทุ่งนาที่อยู่อ้อมข้างแถวนี้ออกห่วงหมดแล้วแต่ว่าทุ่งนาที่วัดลาวพุทธคยานานาศาตรนี้เฮ็ดซากว่านเฮิตลาประมาณเดือนสองเดือนหมละมันก็เลยมันก็เลยซาออกห่วงซาแต่ว่าทางพุ่นเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งออกห่วงแล้ว อ่ะสีขาวๆล่ะห่วงเดี๋ยวมือแรงนะเนาะเรือว่าเดี๋ยวตัวแางแรงประมาณแดดบดๆเนี่ยจะไปถ่ายห้เบิ่ยยามแรงๆว่ามันงามสั่ได้